เดี๋ยวนี้เห็นบ่ตาบ่ น้องมะอึ คู่ที่7น้องพึ่ง พึ่งนี่ถ้าภาษาอีสานมาเข้ากันเพิงซะเนี่ย เพิงเนี่ยนี่ น้องพึ่งนี่ไปคู่กันกับน้องหนุ่มนะฮะคู่กับน้องหนุ่มนะฮะเป็นคู่ที่7นะฮะ คู่ที่8น้องพันธุ์ คู่กับน้องเค้ก ตาบอก
มีจำนวน 8
ไอ้คือความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการจัดคู่กันเนี่ยคือกรรมการเขาจะดูแล อย่างต่ำกี่คู่ครับ
ครับอย่างน้อยไม่ให้ต่ำกว่า8คู่นะครับ
8คู่นะครับตอนนี้จัดเต็มเลย
ครับวันนี้
มา8คู่ฮะ
เขาจัดมาจัดเต็มเลยครับ8 คู่ 8 16 ชีวิตนะครับ
ครับ8 คู่ นะฮะ
มีแต่คน ไม้ลำเดียวกันหมดนะครับนี่
แต่อีกจุดหนึ่งผมจะบอกเลยว่าชุมชนในแต่ละชุมชนก็ดูแลกันดีพอสมควรนะฮะ
ครับผม
จากท่านสทสุธนูจักรนารายณ์นะครับสทจันดีศรีจันทร์นะครับสทสุรัตน์ชุมพล
จันทีโกช่วย
ท่าน ครับ
ครับ
จันทีศรีจันทร์
จันทีโกช่วยครับ
เขาช่วยเหรอ
ครับ
โอ้แสดงว่าเขาจัดให้มาผิดนะฮะ ผมประธานอภัยเขาดูวันใส่น้ำสกุลน้ำเมี่ยงบอกทางยากเนี่ย ขอตัวนะจ๊ะ ท่านสตนะครับสมาชิกสภาเทศบาลนะสุรัตน์ชุมพลท่านดาบตำรวจสมปรองธนากร
ครับ
ภูมิปัญญา
แล้วก็
คุณสุกัญญามาสิงห์คุณคำพันธ์โยวผุยบุญมะลิ คันมะ
ครับ
พ่อทองมาโคราชที่ร่วมกันสร้างสรรค์ครับ
คุณประสงค์วนารินทร์อีกคนหนึ่งครับ
ดูแลจุดนี้ ครับ ท่าน
ครับครับ
สทประสงค์นะครับ
ครับครับ
ดูแลเจ้าหน้าท้ายลูกบนมือแล้วมันนี่
ครับ แล้วก็
อันท้ายนี่ยินมาพยายสงท้ายนี่ก็เอาลูกไปได้หน่อยเด้อ
โดยการอำนวยความสะดวกทุกประการนั้นก็คือท่าน นายดาบธนากรสมปอง
ครับครับครับ
ผู้ปัญญานะครับ
ครับ อันนี้ก็
ครับนี่
คือส่งต่อให้กองบริการเขาเราจัดการอะไรมาเพื่อให้ข้อมูลมาแล้ว
ครับ
นะฮะก็ดูแลไปนะครับจะสนุกสนานเช่นไรก็ดูนะตามสายตาของพี่น้องนี่อ่อนช้อยมากครับสวยนะ สวยมากเลย
ก็มีท่วงท่าที่อ่อนช้อยสวยงาม
ครับ
อยู่อีกจังหวะหนึ่ง แล้วก็จังหวะต่อไปก็จะเป็นการ
ครับ
จังหวะลีลาเร่งเร้า อย่าง อะไรล่ะแบบว่าให้สนุกสนานให้ ถูกใจท่านผู้ชม
แต่ต้องบอกปีที่แล้วเขาลองแชมป์นะ
ครับ
ลองแชมป์2 ปีอ่ะไม่เคยได้แชมป์สักปีปีนี้ขอแชมป์หน่อยได้ไหม
ลองแชมป์2 ปีซ้อนนะครับ
ตั้งนั้นเอง
ครับ
นี่แหละคือจุดยอดของแต่ละชุมชนสร้างกันมาสู่ ให้ชุมชนได้ชมกัน
ดูที่ว่าปีที่3นี้ ยังจะสอบผ่านหรือไม่ก็
ครับ
สุดแท้แต่ ว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ซึ่งท่านคณะกรรมการของเราท่านก็ ทรงอยู่ซึ่งความเป็นธรรม
ลายชุดตัวนี้
อย่างยิ่งนะครับ
ลายชุดสิ้นโต่งนะนะครับสิ้นโต่งเนาะ เบียดขึ้นมาใส่แอลนี่หล่ะเด้อครับว่าจะออกลายสร้อยดอกหมากนิดหนึ่ง ลายสร้อยดอกหมากนี่เป็นจังหวัดมหาสารคามที่ได้แชมป์ครับ
ถูกแล้วครับ
ลายสร้อยดอกหมากนี่มาจากอำเภออะไรตาบอด กุดล่าง
กุดรังครับ
ใช่นะครับ แล้วเป็นลายสีดอกเปลือย